สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้านักพยากรณ์ไพ่ยิปซีดูดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะ สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะ สำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์ Temperance นะคะ การติดต่อการเดินทางการสื่อสารนะคะ เก้าถ้วยอุดมสมบูรณ์นะคะ Hanged Man นะคะ อาจจะมีเรื่องราวเครียดๆเรื่องราวทุกๆปัญหาจุกจิกใจเข้ามา หรือนะคะอาจจะมีในเรื่องของทัศนคติความคิดเห็นนะคะ สิ่งต่างๆที่มันอาจจะไม่ได้ลงตัวซะทั้งหมด วันนี้ไพ่ Temperance เกิดขึ้นนะคะ ก็เรียกว่าได้อิทธิพลของการเรียนรู้ การหาความรู้นะคะ การปรับเปลี่ยนนะคะ หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ บางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะคะโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยก็ได้ด้วยเช่นกัน Temperance เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการเดินทางนะคะ เรียกว่าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะ หรืออาจจะเดินทางไปพักผ่อนไปนั่งชิลๆนะคะ ตามสถานที่ที่มีน้ำนะคะต้นไม้นะคะ ตามคาเฟ่ก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าจะเป็นการหิวใจคนวันอาทิตย์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว การงานวันนี้นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีเรื่องราวเครียดๆเข้ามาอึดอัดใจเข้ามานะคะก็เรียกว่าให้วางในสิ่งที่เรายังไม่สามารถที่จะทำหรือว่าแก้ไขได้นะคะ เอาเอาสิ่งที่เราทำหรือว่าเราพอจะแก้ไขได้ก่อนก็แล้วกันในวันนี้เนาะ เรียกว่าการงานเนี่ยปัญหาอุปสรรคเนี่ยนะคะ มันจุกจิกหัวใจเท่านั้นเองนะคะ แต่อะไรที่เรารู้สึกว่ามันทุกข์เราก็อย่าไปอ่า โฟกัสตรงนั้นเนาะไปมองในสิ่งที่มันดีนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองจะดีกว่านะคะ การงานเรียกว่ายังมีความมั่นคงอยู่นะคะ การเงินนะคะ หาเก่งใช้เก่งนะคะ เรียกว่าได้มาหมุนไปหมดไป บางคนอาจจะหมดไปกับการลงทุนนะคะ หรือการเงินช่วงนี้อาจจะหมดไปกับยูกยารักษาโรคก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าการเงินยังจัดการบริหารได้เป็นอย่างดี หรือถ้าคาดหวังในเรื่องของโชคลาภนะคะถ้าเรียกว่าถ้ามีตัวเลขก็สลับไปสลับมาให้ดีนะคะ คนรักจะให้โชคนะคะ หรือตัวเลขจากคนป่วยค่ะ ส่วนความรักนะคะ ความรักเนี่ยเรียกว่าบางครั้งก็หวานอมขมกลืนเหมือนกันเนาะ ก็เรียกว่าอาจจะไม่ได้สุขเต็มที่ แต่ก็ไม่ได้ทุกข์นะคะ เต็มร้อยนะคะ เรียกว่าเป็นบางช่วงบางอารมณ์เท่านั้นเอง อาจจะมีคำพูดหรือว่าทัศนคติที่อาจจะคนละมุมมองนะคะ แต่เรียกว่าทุกๆอย่างก็จะผ่านไปได้ ไม่ได้มีการ เรียกว่าโต้เถียงกันเกิดขึ้นนะคะส่วนคนโสดนะคะเรียกว่าจะมีคนเข้ามาคุยแต่ก็มักจะเป็นคนที่เขามีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะเรียกว่าอาจจะมีคนคุยเข้ามาแต่ก็สถานะยังไม่ชัดเจนสุขภาพช่วงนี้คนวันอาทิตย์จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับศีรษะปวดศีรษะนะคะหรือว่าเจ็บปวดปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์บ้างค่ะ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมถ้ารอคอยเป็นสมใจปรารถนาแน่นอนเลขหน้าไพ่มีเลขสี่มีเลขเก้าและเลขสามค่ะวันนี้คนวันอาทิตย์ถ้าจะทำบุญนะคะให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับยูกยารักษาโรคนะคะหรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยติดเตียงนะคะก็จะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันอาทิตย์นั่นเองค่ะ มาดูคนวันจันทร์บ้างค่ะ คนวันจันทร์สามไม้เท้าการงานนะคะการเดินทางแบบเร่งรีบทำอะไรดูต้องรวดเร็วต้องแข่งขันกับเวลาในช่วงนี้เรียกว่าบางคนอาจจะกำลังคิดวางแผนวางแผนนะคะในเรื่องของการเดินทางนะคะต่างถิ่นต่างแดนนะแต่สามไม้เท้าเนี่ยไพ่ใบนี้ยังเป็นไพ่ของคำว่าการยืนรอนะคะรอคอยข่าวดีจากทางไกลรอคอยความหวังรอคอยการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะหรือบางคนอาจจะกำลังรอคอยงานใหม่นะคะการเริ่มต้น เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆก็ได้ด้วยนะคะแต่ช่วงนี้ใครที่ทำงานแบบเรื่อยเฉื่อยก็ต้องเพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนิดนึงนะอัศวินดาบขึ้นมานะคะเรียกว่าต้องต้องอ่าเรียกว่าเป้าหมายมีเอาไว้ให้พุ่งชนเลยทีเดียวนะคะท้อไม่ได้ถอยไม่ได้นะคะด้วยหน้าที่นะคะด้วยเรียกว่าอนาคตที่ดีของตัวเรานั่นเองหรือวันนี้นะคะสามไม้เท้าจะเกี่ยวข้องกับงานติดต่องานสื่อสารงานเซลล์นะคะงานตั้งบูธงานอีเวนต์ก็ได้ด้วยจะขับรถไปไหนก็เรียกว่าให้ใจเย็นๆนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยอัศวินดาบขับรถเร็วนะอาจจะมีการขับรถปาดหน้ากันเฉี่ยวกันนะคะอาจจะสร้างความหงุดหงิดให้ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะโดยเฉพาะใครที่ใช้รถบนท้องถนนนะคะเรียกว่าต้องใจเย็นๆเลยทีเดียวการเงินนะคะมีไพ่เจ็ดเหรียญช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าการเงินส่วนใหญ่จะได้มาจากความรู้ความสามารถของตัวเองขยันมากมีเงินมากนะคะขยันน้อยมีเงินน้อยนะคะเรียกว่าไม่เสียเหงื่อไม่ได้เงินกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนความรักไม่ได้เด่นนะคะวันนี้เรียกว่าความรักอาจจะดูเหงาๆเพราะว่าบางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันแต่ถ้าคู่ไหนที่อยู่ใกล้กันเนี่ยพยายามหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะหรือการโต้คารมกันนะเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะอาจจะแบบไม่ได้ส่งผลดีให้ทั้งสองฝ่ายนะคะเรียกว่าหลบได้หลบเลี่ยงได้เลี่ยงจะดีกว่านะคะคนโสดวันนี้นะคะเรียกว่าคุณค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับงานกับอนาคตนะคุณไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักเท่าที่ควรนะคะถามว่ามีคนแอบชอบแอบมองคุณไหมก็เรียกว่ามีค่ะสุขภาพอาจจะมีบ้างปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์ค่ะ ความปรารถนาของเธอกำลังผลิดอกออกผลทำต่อไปนะเธอทำดีแล้วชัยชนะกำลังรอเธออยู่ค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขสามมีเลขหกและเลขเจ็ดค่ะ มาดูคนวันอังคารกันบ้างค่ะ คนวันอังคารสี่ถ้วยนะคะไพ่สี่ถ้วยเนี่ยไพ่หงุดหงิดใจนะคะอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะใครพูดอะไรมาดูไม่ค่อยจะเข้าหูไม่ค่อยถูกใจเลยหรือสี่ถ้วยเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสุขภาพท้องลำไส้มวนท้องนะคะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายกินทานอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อนะคะห้าดาบนะคะเจ็บปวดปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะบ่าไหล่ช่วงเอวนะคะบางคนอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนอาหารเป็นพิษก็ได้เพราะฉะนั้นดูแลในเรื่องของโภชนาการอาหารการกินนิดนึงนะคะแล้วก็ การงานเนี่ยนะคะระวังจะมีปัญหากับหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะผู้หลักผู้ใหญ่หรือตัวเราเองเนี่ยอาจจะถูกกดดันนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยบางคนนี่รู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อแท้นะคะอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายนะคะแต่ก็ยังเรียกว่าบ่นไปทำไปช่วงนี้เพราะอาจจะยังไม่ได้มีเป้าหมายหรือว่าจุดหมายที่ชัดเจนนะคะก็เรียกว่าต้องใช้ความอดทนนิดนึงแล้วก็ต้องรู้จักที่จะหลบต้องรู้จักที่จะหลีกด้วยนะคะนะต้องใช้สติปัญญาไหวพริบนะคะในการหลบในการหลีกในการพูดนะคะในวันนี้จะใช้ในเรื่องของคำว่าอารมณ์หรือว่าความใจร้อนความฉุนเฉียวความหุนหันพลันแล่นไม่ได้เลยนะมันอาจจะทำให้ทุกอย่างดูแย่ลงนะคะและพวกไพ่ห้าดาบเนี่ยบางครั้งชัยชนะที่ได้มาก็อาจจะเกิดจากการที่ไม่ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างด้วยนั่นก็หมายถึงว่านะคะตัวเราเองอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องแล้วนะคะแต่คนรอบข้างอาจจะไม่ได้เห็นด้วยอันนี้เรียกว่ายิ่งต้องระวังนะคะมันจะสร้างความกดดันให้กับตัวเราวันนี้เรียกว่าต้องพูดให้น้อยทำให้มากนะคะฟังให้เยอะเข้าไว้นะคะเดี๋ยวทุกๆอย่างจะผ่านไปแล้วก็ต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยนะคะเรียกว่าต้องรู้หลบรู้หลีกอะเนาะส่วนการเงินนะคะการเงินต้องรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยด้วยนะเด็กถือเหรียญโชคมีไหมโชคมีค่ะแต่ก็บวกหนึ่งลบหนึ่งให้ดีด้วยนะคะหรือถ้าคุณจะไปช่วยเหลือใครนะคะไปให้ใครหยิบยืมอันนี้ต้องระวังนะอาจจะมีปัญหากันอาจจะทะเลาะกันได้นะคะเพราะตำแหน่งเพื่อนเนี่ยนะคะเรียกว่าอาจจะเข้ามาทำให้คุณมีปัญหาหรือว่าทำให้คุณเดือดร้อนได้นะ ส่วนความรักนะคะความรักเขาเรียกว่าลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันตลอดเลยทีเดียววันนี้พูดคุยอะไรกันดูจะขัดหูกันไปหมดเลยนะคะส่วนคนโสดนะคะไอ้ที่ชอบก็ไม่มาไอ้ที่มาก็ยังไม่ได้ถูกใจสุขภาพนะคะก็เหมือนที่บอกเนาะพวกไพ่สี่ถ้วยและห้าดาบเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบ่าไหล่นะคะตึงๆช่วงต้นคอบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับ พวกเส้นตรงช่วงบ่านะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารค่ะถ้าเธอต้องการประสบความสำเร็จเธอต้องมีวินัยในตัวเองให้มากกว่านี้ค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขสี่มีเลขห้าและเลขหนึ่งค่ะ มาดูคนวันพุธกันบ้างค่ะ คนวันพุธ Justice นะคะ Justice นี่เรียกว่าเป็นคนที่รอบคอบนะคะ วางแผนจะทำอะไรมีความระมัดระวังนะคะไพ่ Hermit นะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ หมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำงานที่ตัวเองรับผิดชอบนะคะ วันนี้รู้สึกคนวันพุธไม่ค่อยอยากจะยุ่งไม่อยากจะสุงสิงกับใครเลยทีเดียวนะคะ บางคนหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราหมกมุ่นอยู่กับการเรียนรู้ หรืออาจจะ อยู่ในช่วงของการฝึกปฏิบัติธรรมก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหกไม้เท้าเนี่ยเรียกว่าจะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างจากคนหมู่มากนะคะ ใครที่รองานคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของงาน หรือหกไม้เท้ากับ Justice มีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เรียกว่ามีโอกาสที่จะถูกเรียกตัวนะคะ ได้บรรจุงานนะคะ หรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นได้รับการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานนะคะ เรียกว่าวันนี้ได้ทีมงานที่ดีคอย support เลยทีเดียวนะคะ การงานค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะราบรื่นด้วย เพราะว่าคนวันพุธเนี่ยนะคะ เรียกว่าวันนี้มีในเรื่องของการเตรียมพร้อมเตรียมตัวในเรื่องของงานนะคะ ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว ส่วนการเงินนะคะ เรียกว่าคนวันพุธนะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้จะรู้จักประหยัดออมมากขึ้นนะ ไม่ค่อยจะใช้เงินนะคะ เรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเก็บอย่างเดียวเลยนะคะ เรียกว่าวางแผนในเรื่องของอนาคตเอาไว้แล้วเนาะในเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นคนวันพุธเนี่ยค่อนข้างจะกระเบียดกระเสียนในเรื่องของการเงินนะคะะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้ฉันจนจังเงินมันน้อยลงนะคะ แต่ถามว่าเงินมันยังมีไหมเงินมันยังมีนะ แต่คุณอาจจะรู้สึกว่ากลัวว่ามันจะตึงกลัวว่ามันจะไม่พอใช้มากกว่านะคะ หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินก็ได้ด้วย ส่วนโชคลาภถามว่ามีไหมนะคะ โชคลาภมีค่ะตัวเลขจากทะเบียนรถค่ะ ความรักนะคะ เรียกว่าได้รับการยอมรับซึ่งกันและกันเป็นความรักที่ดีนะคะ เรียกว่าไม่อ่าไม่ได้เหงาไม่ได้เศร้าจนเกินไปนะ ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกัน หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ วันนี้คุณก็มีความสุขในมุมที่เรียกว่าโสดของคุณนั่นเองค่ะ สุขภาพโดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธค่ะ ลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในเรื่องที่เธอกังวลดูนะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขเก้าและเลขหกค่ะ วันนี้คนวันพุธนะคะ หมอฟ้าแนะนำในเรื่องของการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพคุณศรัทธานะคะ และคุณนับถือนั่นเองค่ะ มาดูคนวันพฤหัสกันบ้างค่ะ คนวันพฤหัสคิงถ้วยนะคะอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะไพ่คิงถ้วยเนี่ยนะคะ เรียกว่าเจ้าเนื้อด้วยนะคะ บางคนนี่ระวังน้ำหนักตัวขึ้นนิดนึงนะคะ ช่วงนี้คิงถ้วยเป็นไพ่ของความว่าความใจดี ความมีน้ำใจ นะคะชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันนะคะแต่บางครั้งก็เรียกว่าอย่าเอ็นดูเขาจนเราลำบากก็แล้วกันนะคะเป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างนะคะหรือวันนี้อาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือขอคำปรึกษาขอคำแนะนำสิ่งต่างๆกับคนวันพฤหัสก็ได้ด้วยนะคะเรียกว่าวันนี้บางคนก็หมกมุ่นอยู่กับงานอยู่กับหน้าที่อยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำหรืออยู่กับสิ่งที่เราเฝ้ารอหรือเฝ้าคอยนั่นเองนะคะเรียกว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะเกิดขึ้นก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะไม่ได้ส่งผลเสียให้นะคะเรียกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะแล้วการงานวันนี้นะคะถามว่ามีความอึดอัดใจไหมบางคนเนี่ยมันมันอยู่กับคำว่ารอลุ้นนะคะรอลุ้นกับเรื่องราวกับการเปลี่ยนแปลงที่คุณก็อาจจะพอจะรู้อยู่บ้างแล้วนะคะมันก็เลยทำให้ภายในใจเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมรู้สึกกดดันตัวเองนะแต่ข้างนอกเนี่ยนะคะค่อนข้างจะดูแบบนิ่งดูแบบไม่ได้วิตกกังวลอะไรชิลๆสบายๆเนาะแต่ในใจมันมีความกังวลอยู่นะคะถามว่าการงานมั่นคงไหมหมอฟ้ามองว่าคุณยังมีความมั่นคงนะแต่คุณอยากจะได้ความมั่นคงที่มันมากกว่านี้นะคะส่วนการเงินก็เช่นกันนะคะเรียกว่าการเงินเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะเรียกว่าอยากกินอะไรได้กินนะคะอยากซื้ออะไรได้ซื้อนะคะรวมถึงการเงินวันนี้อาจจะหมดไปกับการทำบุญการให้ทานก็ได้นะคะหรือบางคนเนี่ย เรียกว่าการเงินอาจจะมีโชคเข้ามาก็ได้ด้วยนะตัวเล็กจากเด็กนะคะรวมถึงไพ่เดทอาจจะเกี่ยวข้องกับการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนหรืออาจจะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนตายก็ได้นะคะบางคนขายขายประกันได้นะคะหรือว่าซื้อประกันก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพประกันชีวิต ประกันรถนะคะต่อภาษีต่อพรบนะคะ ส่วนความรักนะคะหมอฟ้ามองว่าความรักช่วงนี้มันดูนิ่งๆมันดูเงียบๆนะมันเหมือนคลื่นใต้น้ำอ่ะเหมือนจะสงบนะคะแต่มันมีความไม่สงบเกิดขึ้นเป็นไหมเอ่ยคนวันพฤหัสส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะคุณอาจจะมีคนในใจคนที่คุณแอบปลื้มแอบชอบอยู่นะคะแต่ก็อาจจะแบบไม่ได้กล้าที่จะเข้าไปคุยหรือกล้าที่จะเข้าไปจีบสุขภาพเหมือนที่บอกค่ะช่วงนี้ระวังน้ำหนักตัวขึ้นนะบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกกระดูกด้วยนะคะ กระดูกหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวก เขาเรียกว่าผิวพรรณเนาะแพ้ง่ายนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะหมดเวลาที่เธอจะไปตามห่วงใยคนอื่นแล้วเวลานี้เธอควรหันมาใส่ใจตัวเองบ้างค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขห้ามีเลขสามและเลขหนึ่งค่ะ คนวันพฤหัสวันนี้นะคะแนะนำว่าเช้ามาใส่บาตรทำบุญนะคะกรวดน้ำให้กับตัวเองให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะคะขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ มาดูคนวันศุกร์กันบ้างค่ะ คนวันศุกร์แปดดาบเครียดทุกข์อึดอัดมืดแปดด้านเลยทีเดียวนะคะ อะไรที่เราไม่รู้นะคะ เรียกว่าขอขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างสอบถามผู้รู้มองหาผู้รู้นะคะ ยังมีคนที่เขาพร้อมที่จะให้คำปรึกษาคำชี้แนะคำแนะนำสิ่งต่างๆชีวิตปัญหามันไม่ได้มืดมิดนะคะ มันมีทางออกอยู่ แต่บางทีตัวเราก็ต้องเปิดหูเปิดตานะคะ รับรู้รับฟังเรื่องราวสิ่งต่างๆนะคะ คำเตือนคำแนะนำจากคนรอบข้างบ้าง ถ้ามัวแต่เครียดมัวแต่ทุกข์หรือว่าคิดวกไปวนมาคิดแล้วไม่ปล่อยวางนะคะ สุดท้ายมันก็อาจจะไม่ได้มีทางออกที่ดีนั่นเองนะคะการงานก็เช่นกันนะคะ เรียกว่าต้องใช้ความอดทนก่อนในช่วงนี้นะคะ เรียกว่าอาจจะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะคะ แต่งานเนี่ยตำแหน่งงานไม่ได้เสียนะคะ แต่ตัวคุณเองอะค่อนข้างจะกดดันตัวเองมากกว่านะคะ ในเรื่องของงาน ส่วนการค้าขายช่วงนี้อาจจะดูเงียบๆซบเซาไปนิดนึง การเงินนะคะ ก็ค่อนข้างจะตึงๆนะคะ แต่ถ้าถามว่ามีคนช่วยไหมสองถ้วยจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะเป็นจากคนรัก จากคนในครอบครัว จากกัลยาณมิตรที่ดีนั่นเองนะคะ แต่ส่วนหนึ่งเราก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินเนี่ยของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ แล้วพวกแปดดาบเนี่ยส่วนใหญ่อาจจะไปทุกเรื่องราวของคนอื่นเขานะ อาจจะไม่ใช่เรื่องราวของตัวเองก็ได้ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ความดันไมเกรนอาจจะถามหา หรือบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องหยุดพักนอนพักรักษาตัวก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์ค่ะ หันมาดูแลโภชนาการตัวเองบ้างค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขแปด มีเลขสอง และเลขเก้านะคะ วันนี้คนวันศุกร์ดูในเรื่องของที่หลับที่นอนให้ดีนะคะ เรียกว่าห้องนอนมันอาจจะดูมืดนะคะนะ ดูไม่โล่งดูไม่โปร่งนะคะ หรือที่หลับที่นอนเนี่ยเอามาตากแดดนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ทำให้ไม่มีฝุ่นไม่มีริ้นไรนะคะ มันอาจจะเก็บห้องนอนนะคะ เก็บห้องนอนให้เป็นระเบียบ มันจะปรับดวงเสริมดวงของคนวันศุกร์ด้วยค่ะ มาดูคนวันเสาร์ค่ะ คนวันเสาร์อัศวินถ้วยนะคะ ความมีน้ำใจความอัธยาศัยดีนะคะ ชอบแบ่งปันชอบช่วยเหลือนะคะ แต่เป็นคนที่คิดเยอะนะ ขี้กังวลขี้วิตกนะคะ ปัญหาของคนอื่นช่วยได้ แต่พอปัญหาของตัวเองเนี่ยเรียกว่าบางครั้งก็อึดอัดเหมือนกันนะ เรียกว่าเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ หรือวันเนี้ยสองดาบไม่อยากเจอเจอไม่อยากพูดคุยกับใครนะคะ ไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งเรื่องของตัวเองด้วยนะหกถ้วยนะคะ ระวังความใจดีของตัวเองด้วยนะ อาจจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยเดือดร้อนได้นะคะ หรือไพ่หกถ้วยถ้าในเรื่องของการใช้ชีวิตก็ยังวนเวียนอยู่กับสถานที่เดิมๆ อาหารจานเดิมๆ ร้านเดิมๆนะคะ เพื่อนเดิมๆนะคะ ติดต่องานกับลูกค้าคนเก่าๆ เรียกว่ายังคงทำหน้าที่ในรูปแบบเดิมที่เคยทำมานะคะ แต่เราอาจจะรู้สึกว่ามันอิ่มตัวมันเบื่อนะคะ มันมีความเหนื่อยๆนะคะ แต่ก็อาจจะยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันมีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรที่ดีขึ้นนะคะ ถามว่างานมั่นคงไหมงานมั่นคง ตำแหน่งเพื่อนเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ เรียกว่า ช่วยเหลือเกื้อหนุนกัน หรือถ้าคุณมีปัญหากับใครทะเลาะกับใครมีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันอภัยให้กันด้วยนะคะ เรียกว่าไพ่หกถ้วยเนี่ยอาจจะได้เจอเพื่อนเก่ามิตรเก่าที่ห่างหายกันไปนานนะคะ ส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่าการเงินช่วงนี้ยังประคับประคองไปได้ด้วยดีนะ แต่บางครั้งก็มีความหวั่นวิตกเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ จะพอใช้ไหมจะเคลียร์หนี้ได้ไหมจะจัดการนู่นนี่นั่นได้หรือเปล่า แต่วันนี้ยังไงก็ยังรอดอยู่นะคะ หรือถ้าใครที่เข้ามาขอความช่วยเหลือกับคนวันเสาร์นะ ถ้าคุณจะช่วยเหลือใครก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีด้วยนะ ว่าตัวเองอ่ะจะลำบากหรือเปล่านะคะ โชคลาภตัวเลขเก่าๆนะคะ จะให้โชคความรักนะคะ ความรักเนี่ยหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันด้วยนะคะไพ่หกถ้วยใครที่ทะเลาะกันโกรธกันเคืองกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอภัยให้กันนะคะ ง้อกันบ้างเขาไม่ง้อเราเราง้อเขาบ้างก็ได้นะคะ อย่ามีทิฐิต่อกัน ถ้าเป็นคนโสดมีดวงของการได้พบรักต่างวัยหรือคนรักเก่าแฟนเก่า มีโอกาสที่จะวนๆเวียนๆกลับมาอีกครั้งค่ะสุขภาพจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตา แสบตาปวดตานะคะ สายตาผ้ามัวได้นะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์ค่ะ เธอควรออมเงินไว้บ้าง อนาคตจะได้ไม่ลำบากค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขหก มีเลขสอง และเลขหกค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวัน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ